จะเดินโชว์สายอะอยากให้ยาวก็นี่เลยกดแล้วก็ปล่อยก็จะยาว ล็อกได้ด้วยนะล็อกที่นี่ สีเทา ให้สั้นก็นี่แล้วเราก็เข้าไป ล็อก เดี๋ยวจะมารีวิวเปลี่ยนสี สำรวจก่อนสำรวจไปทั่วเลย มาเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเปลี่ยนสียังไงไฟก็จะสามารถเปิดปิดได้เปลี่ยนสีได้เรามาดูนะ เดี๋ยวจะเริ่มจาก ตอนปิดก่อน นี่ปิดนะเวลาเราจะเปิดก็เคาะสองที ก็จะเปิดไฟก็จะสามารถเลื่อนวงได้แต่เลื่อนวงไม่ใช่เลื่อนนี้นะเลื่อนฝั่งนี้ จะเลื่อน เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแล้วก็มีไฟฉายด้วยไฟฉายเห็นไหม ฉายที่ตัวน้องก็เคาะก็จะเป็นไฟฉายถ้าจะปิดไฟก็ นี่ก็จะปิด นี่เรามาดูวิธี เปลี่ยนสีไฟ แล้วก็จะมานี้แล้วก็เราจะหมุนตามวงกลมไปเรื่อยๆสีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมีหลายเฉดสีมีหลายโทนแล้วแต่เราก็เลือกเอาหมุนไปเรื่อยๆก็จะเจอที่ถูกใจแล้วก็ กดแล้วก็เอามือออก ก็จะใช้ได้ ก็จะเป็นเซตคู่กัน happy มากไอตัวนี้ได้ของใหม่ เป็น Hulkbuster นะคะ